สวัสดีครับ จริงๆผมก็ไม่ได้อยากทำนะเพราะคนดูมันน้อยมากเลย แล้วส่วนมากเข้ามาด่ามากวนตีนมาเสียสติใส่ นะครับ แต่ว่า ไม่ทำแม่งนอนไม่หลับเว้ย ตอนนี้ เที่ยงคืนกว่าแล้ว เลยทำซะหน่อยจะได้นอนหลับนะ ถ้าทำไม่ดีก็ ไม่อย่าว่ากันเลย อย่าดูดีกว่า ถ้าจะมาดูของดีๆ <laughs> อย่าดูนะ ปิดไปเลย นะ โบรกเกอร์ที่ไม่ใช้ MetaTrader เนี่ย มันมีเยอะนะ เยอะมากเลยนะ ที่คนไทยไม่รู้จักเนี่ย มันจะมีนากา NAGA นะครับ อันนี้เขามีคริปโตเคอเรนซีของตัวเองด้วยนะ แล้วรู้สึกเป็นของเยอรมันนะ เป็นทั้งยุโรปไปแหละ นะแล้วก็มี forex.com อันนี้ไม่รู้ที่ไหน แต่ capital.com เนี่ย ของอเมริกานะครับ พวกเนี้ย คนไทยไม่รู้จักแต่มือใหม่นี้ใช้ได้เพราะใช้งานง่าย เข้าไป ทำความเข้าใจนิดหน่อยใช้ได้เลยนะครับ capital.com เนี่ย พวกโบรกเกอร์ของอเมริกานี้จะมีจุดด้อยอยู่อย่างหนึ่งนะ เขาจะให้เลเวลเลตต่ำมากเลยนะ ที่ผมเห็นเนี่ย capital.com เนี่ยประมาณ1 ต่อ 200 สูงสุด นะครับ อเมริกานี่จะประมาณนี้นะครับ กฎหมายเขาเข้มงวดมาก สำหรับคนที่แบบว่า เก่งแล้วนะ คิดว่าตัวเองเก่งแล้วนะ ผมแนะนำเลย ibkr นะครับ หรือ Interactive Broker นะครับ กับ Swissquote นะครับ สองที่เนี่ย แพลตฟอร์มโคตรดี เจ๋งมากเลย เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนิดนึงนะ ผมว่านะเพราะว่า เขาต้องใช้ เงินฝากที่ค่อนข้างเยอะนะ ของ Swissquote เนี่ยไม่เยอะ Swissquote เนี่ย มันเปิดพอร์ต1,000ก็ได้1,000 US ดอลลาร์ 30,000แต่ว่าถ้าเป็น ibkr นี่คือต้องมีเป็นแสนเรื่อง 3,000 3,000 ขึ้นแล้วค่าใช้จ่ายเยอะมากนะค่าใช้จ่ายการ จ้างทนายจ้างคนแปลเอกสารนะครับ แล้วก็ ค่าธรรมเนียมในการโอนเงินไปนะซึ่งเรื่องนี้มันมีคนสอนนะ Elysium นะ มีคนสอน แต่ของ Swissquote ไม่มีนะ มีเฉพาะของ Interactive Broker นะครับให้มัน มีคนสอนวิธีการเปิด พอร์ต คือ elysium trader คนใครที่อยากให้เปิดพอร์ตกับ Swissquote นะครับ ถ้าไม่เป็นจริงเขามีตัวแทนในประเทศไทยนะลองไปหาในเน็ตดู มีหลายคน นะครับ แต่ส่วนมากผมว่าไม่ work เขาดำเนินการให้ได้อะแต่ไม่ค่อยรู้อะไรมากนะ เพราะว่าเนี่ยคือหน้าตาของ Interactive Broker ibkr ดูไม่น่าจะรู้เรื่องนะ แต่ผมขี้เกียจลงแอปมันนะ หน้าตามันประมาณเนี้ย มันจะ เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วมากเลยใช่ไหมมันไม่เหมือนหน้าตาเฉยเหมือนโอ้ย MetaTrader 20 ปีแล้วไม่มีเปลี่ยนอะไรเงี้ย นี่มันจะเป็นแอปของ Swissquote นะครับ ก็จะมี ตั้งออเดอร์ได้หลายอย่างเลย มี Market Bid มี Spot Stop Stop Limit Trailing Stop OCO If Done If Done OCO โหสุดยอดเลยนะครับ แต่ว่า ถ้าอันเนี้ย แอปของมันอ่ะที่ไม่ใช่ MetaTrader เนี่ย เราจะต้องเปิดบัญชีเฉพาะนะ แล้วก็บัญชีเฉพาะเนี่ย hedging ไม่ได้นะ ต้อง request ไปทาง support ถึงจะ hedging ได้ นี่ก็เป็นแอปของ Swissquote โคตรเท่แม่งไม่เหมือน MetaTrader หน้าตาแบบ ไม่อยากวิจารณ์ แต่ว่า อันนี้เป็น TWS นะครับ Trader Workstation ของ ibkr นะ ก็หน้าตาเฉยๆหน่อย อันนี้ใช้บนคอมพิวเตอร์ เมื่อกี้ใช้บน iPad นะ อันนี้ก็เป็น Advanced Trader ของ Swissquote ดูดีเด้อใช่ไหม เดี๋ยวให้ดูผ่านๆแล้วกันนะ ก็คือจะมาแนะนำว่ามันมีที่มีหลายที่ที่เขาไม่ได้ใช้ MetaTrader อันนี้มันของ Exness นะครับ มันของ xtb นี่ผมคุยกับทาง Elysium นะครับ เนี่ย หน้าตาของ ibkr นะมันจะประมาณเนี้ย การใช้งานยากมากเลยนะ ออเดอร์นี่ก็มีหลายอย่างกันนะ มี Market Stop Stop Limit Market If Touch Limit Touch Tail Tail Limit Relative แล้วก็เวลาซื้อขายหุ้นของเขาเนี่ย เขาจะดีอยู่อย่างหนึ่งเวลาที่แบบว่า เวลาราคาซื้อขายมันจะมี bid กับ ask ใช่ไหมแต่ว่าที่เนี่ยเขาจะมีราคาตรงกลางเว้ย แม่งโคตรเท่เลยอะแต่แบบ อธิบายมันนาน เนอะ นี่ก็สามารถ ซื้อขายทองได้ด้วยเนาะเก็งกำไรในทอง แล้วก็มี margin ด้วย แต่ว่าเลเวลเลทเขา20เองไง1 ต่อ 20คือน้อยมากอะถ้าแบบไม่ใช่มืออาชีพจริงเนี่ยไม่แนะนำเลยนะแล้วนี่ก็เป็นหน้าตาของ Swissquote นะครับ ดูดีเนาะ นะครับ แต่ว่าเขาเทรดนี่ไม่ได้เทรดเป็นหลอตนะครับ เทรด volume นะ เอา Swissquote อะไรพวกเนี้ยแนะนำแค่นี้ดีกว่าเนาะ นี่หน้าตาไงเฟี้ยวนะเฟี้ยวสวย นะครับ interface นี่ดีมากๆเลย แต่ว่า Swissquote ก็ เนี่ยแพงค่าใช้จ่ายแพงมากเลย spread นี่โคตรแพงเลยครับอ๋อ ibkr นี่ถูกกว่าอ๋อ ส่วนที่คนไทยรู้จักเนี่ยก็จะมี FBS XM FX Pro พวกนี้ดีๆนะครับ แต่ว่า ค่าใช้จ่ายในการเทรดสูงพอๆกับพวก Swissquote เลย พอๆกับ Swissquote เลย ซึ่ง ถ้ามันสูงขนาดนี้ผมไปเทรดกับ Swissquote เลยดีกว่า นะครับ ก็เลยไม่ค่อยแนะนำเนาะ แต่ถ้าถามว่าดีไม่ดีนะ เพราะว่าอย่าง XM เนี่ยผมเคยใช้ชื่อโบรกเกอร์เนี่ยไปเป็นชื่อนามแฝงของตัวเองเลยแบบชอบมากนะ แต่พอ หลังๆรู้สึกเฮ้ยมันแพงไปว่ะ ก็เลยเลิกเนาะ MBS เนี่ยเหมือนกันแพง นะ มันก็จะมี ที่แนะนำอีกอย่างนึงก็คือโบรกเกอร์ที่ใช้ cTrader cTrader นี่ดีมากเลยนะ มันสามารถ ถ้าคนที่เทรดเก่งๆอ่ะ แล้วก็ เทรดหลายๆคู่พร้อมๆกันอะไรประมาณนี้นะ โอ้โห cTrader เนี่ยสุดยอดเลยนะ มันก็จะมีพวก Global Forex IC Market Pepperstone พวกเนี้ย จะใช้ cTrader ได้ cTrader นี่ผมบอกเลยถ้าคนเก่งมากๆเนี่ยดีมากเลยนะ แต่ว่าที่ผมไม่ใช้เพราะมันโหลดกราฟช้าเว้ย ผมเป็นคนที่แบบว่าชอบวิเคราะห์กราฟบ่อยๆ แล้วก็เทรดทีละหลายๆคู่พอมาเปิดกราฟช้านี่ไม่ไหวเลย นะ ส่วนอันถัดไปนี่คือของ Vantage นะครับ เป็น แอปเขาดีมากเลยนะ แต่ว่าแอปเขาใช้เฉพาะได้เฉพาะบัญชี mt4 นะ แล้วเขาจะมี เป็นเว็บ เขาเรียกว่า Pro Trader นะ ไม่รู้ว่าผมลบล็อกอินไปยัง มันจะเหมือน Trading View Pro เลย Advanced Trader บนเว็บของ Swissquote ก็ใช้ระบบเดียวกันกับ Vantage นี่แหละนะ แต่ว่า ของ Swissquote เนี่ยบั๊กจะน้อยกว่า <laughs> บั๊กจะน้อยกว่าของ Vantage นะ Vantage นี่แบบ บางทีราคาในเนี้ยก็ไม่ตรงกับใน ผมจำไม่ได้ว่าในแอปหรือใน MetaTrader นะครับ นั้นก็ต้องระวังแล้วก็บัญชีเนี่ย ถ้าเป็น mt4 เนี่ยใช้กับ Pro Trader อันนี้ได้ แต่ใช้กับบนแอปมือถือไม่ได้ งงเลยนะเนี่ย เอาเป็นว่า ของเขาบั๊กเยอะแล้วกันก็เลยไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็ spread เนี่ยมันไม่นิ่งอ่ะ นะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายในการเทรดโคตรถูกเลยนะ ในอย่างที่อีกที่หนึ่งก็ที่จะแนะนำก็คือ SCAP นะครับ SCAP เนี่ยคือเขาสามารถเทรดบน TradingView ได้เลยเว้ย เข้าใจป่ะ แต่ว่าที่ผมไม่ได้ใช้เนี่ย เพราะว่าผมไม่มีปัญญาซื้อ TradingView จ่าย ค่า TradingView Pro อ่ะ ก็เลยไม่ได้ใช้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือมันยังใช้บนสมาร์ทโฟนยังเทรดไม่ได้นะ เดี๋ยวผมเข้าให้ดู TradingView เนี่ย ปั๊บ ครับ Paper Trading See Broker List เนี่ยมันมี แค่นี้เองนะ See All Broker เนี่ย เฮ้ย มี Forex มี FXCM เนี่ยยังมีแค่นี้เองนะที่ใช้เทรดบน mobile ได้นะ ก็เลย อย่าพึ่งดีกว่า ก็เลยไม่ได้ลองใช้นะว่าเป็นยังไง แต่ว่า XCAP เนี่ยจุดเด่นของเขาคือ spread ทองเนี่ยแค่10เองนะ ซึ่ง พอ spread แค่10เนี่ย แล้วมันนิ่งได้ไง ก็เลย อย่างเนี้ย Trading View บนเครื่องผมเห็นไหมมันช้านะผมก็เลยไม่ใช้ Trading View เพราะว่า ถ้าเราเปิด MetaTrader อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแอปอื่นๆเนี่ยมันเร็วกว่าเยอะเลย เนาะนี่เปิดให้ดูแล้วกันนะ spread ของ Eightcap นี่มันน้อยมากเลยนะ น้อยทุกอย่างเลยทั้ง nasdaq ทั้งน้ำมันทั้งทองคำ เวลาเทรดก็เทรดง่ายครับ อีกที่หนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ xtb นะ แต่ที่นี้ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้เป็นหลักนะ เพราะว่า spread สูงทองคำเนี่ย spread สูงมาก แต่ว่าก็ยังไม่สูงที่สุดนะ เนี่ย25 pip 29 pip บางที30กว่า pip นะ30เห็นนะเนี่ย31ไม่น่าจะเห็นนะถ้าไม่ได้เข้ามาดูชัดๆใกล้ๆนะเนี่ยประมาณ20-30ซึ่งมันแพงไหมนะครับแล้วก็ มีเสีย swap ค่า swap ของ xtb เนี่ย ติดลบหมดเลยนะครับไม่ว่าจะ ทองน้ำมัน nasdaq ลบหมดเลยนะมีแต่คู่เงินน่ะ แล้วก็ต้องมาเช็คด้วยว่าอันไหนบวกเนาะ ก็เลยไม่แนะนำ แล้วก็ทองเนี่ยเสีย swap ลบหมดเลยนะครับแต่ว่าเขาจะมี Gold Future เนาะซึ่งไม่เสียค่า swap แต่ว่า ค่า spread แม่งสูงขึ้นไปอีก40สูงที่สุดเท่าที่เห็นนี่ก็คือ60ของเขานะเนี่ยขึ้นมา40 50 40 50เห็นนะ50 40นี่เยอะมากเลยก็เลย ถ้าคนไม่มีตังค์เนี่ยผมไม่แนะนำเลย <laughs> นะ เพราะว่าที่อื่นเนี่ยอย่าง Vantage กับ Exness เนี่ยไม่เสียค่า swap นะทองนะแล้วก็ถ้าเป็นของ Eightcap เนี่ย swap มีบวกเนาะแล้วแต่ว่า จะ ทางไหนบางทีก็ swap short บวกบางทีก็ long บวกอะไรประมาณนี้ต้องไปดูเองเช็คเอง แต่ว่ามันจะไม่เหมือน xtb ไง xtb นี่ อย่างเดียวเลยเสียอย่างเดียว <laughs> ถ้าเป็นทองนะ ต้องเป็นคู่เงินนะถึงจะมี swap บวกไอ้ swap ใช่ถึงจะมี swap บวกนะ แล้วจุดเด่นของ xtb นี่มันไม่ใช่แอปมือถือนะ แอปมือถือเขาไม่เก่งเลยนะเขาแบบธรรมดา แต่ว่าก็ถือว่าดีเพราะว่ามันเสถียรนะ การใช้งานเนี่ยผมไม่เคยเจอมีปัญหาเลย นะ ถือว่าดีมากแต่ว่าฟังก์ชันนี่จะสู้ของ เดสก์ท็อปที่ใช้คอมพิวเตอร์ไม่ได้นะครับ อย่างเนี้ย ก็จะมี พวกเทรดเร็วๆเนี่ย จะมีฟีเจอร์ใช้เยอะเดี๋ยวผมลองกดให้ดูสักนิดหน่อยอย่างเงี้ยตั้ง stop loss take profit ค้างมาเลยผมตั้งไว้เนี่ยทองคำตั้งไว้ลบ10บวก10 pip นะ แล้วเวลาเรากดออเดอร์เนี่ยกดออเดอร์ลบแล้วกันไปทางลบปุ๊บ โชว์ เนี่ย แม่งก็จะขึ้นมาเลยนะครับ stop loss take profit 10 pip ก็คือ1,000จุดนะ เนี่ยเห็นนะ stop loss take profit ตั้งให้เรียบร้อยเลยนะ พอตั้งเสร็จเรามาดูหน้า open position เนี่ย เราเห็นว่าเฮ้ยอันเนี้ยได้แน่ๆเลยเรากดเลยครับ double position โป๊ะมันก็จะตั้ง order เหมือนเดิม stop loss take profit เหมือนเดิมให้เลย เราไม่ต้องทำอะไรเลยโอ้โหไม่ง่ายมากๆเลย สบายเลยนะครับ เสร็จแล้ว take profit stop loss เนี่ยเราสามารถกดบวกกดลบตรงนี้ได้ปุ๊บ เราจะลบอันนี้ออกกดได้เลย แล้วก็จะตั้ง stop loss take profit เหมือนกันก็เนี่ย apply for all โอ้โห แม่ง แล้วรู้สึกว่า มันไม่น่าจะบวกนะ คู่นี้ มันน่าจะไปอีกทางหนึ่ง แล้วก็กด reverse position ได้ มันก็จะลบออเดอร์เก่า แล้วก็เปิดจากเมื่อกี้เป็น sell ใช่ไหมคราวนี้เป็น buy เนี่ยเวลาเทรดกับ xtb เนี่ยมันง่ายอย่างนี้นะครับ แต่ว่าฟีเจอร์ที่ผมแนะนำให้ดูเนี่ย บนมือถือไม่มีนะ ต้องเทรดกับบนคอมนะแล้วก็หรือว่าพวกเว็บเบราว์เซอร์ต้อง force เว็บเบราว์เซอร์มันไม่ให้เปิดแอปเพื่อจะมาใช้ตรงนี้ได้นะครับ ก็จะมีข้อเสียตรงนี้ก็คือ space แพงแล้วก็แอปมือถือมันสู้เดสก์ท็อปไม่ได้นะ ส่วนเรื่องการฝากถอนเงินอะไรเงี้ยดีนะ แต่ว่าเร็วสู้ Exness ไม่ได้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขามี support ภาษาไทย ซึ่งโบรกเนี้ยถือว่าเป็นระดับเดียวกับพวก ibkr หรือว่า Swissquote เลยนะ แต่ว่า 2 ที่นั่นน่ะไม่มีภาษาไทยนะ ไม่มี support เป็นคนไทยนะ ส่วนที่ผมแนะนำแล้วก็ใช้อยู่เนี่ยก็คือ Exness นะครับ เพราะว่าเขาฝากถอนเร็วที่สุดเนาะ แล้วก็มี support ไทยเนาะ ถ้ามีตังค์อ่ะคงจะไปใช้โบรกอื่น แต่ตอนนี้ไม่มีนะครับ ก็เลยใช้ที่นี่ เพราะว่าค่าใช้จ่ายก็กลางๆ อย่าง spread ทองเนี่ย อย่างบัญชี zero เนี่ยมันจะแพงหน่อยนะ บัญชี zero เนี่ยก็ 16 US ดอลลาร์ต่อหลอตนะ ของ Eightcap เนี่ยถูกกว่ามันจะประมาณ 10 US ดอลลาร์ต่อหลอตใช่ไหม แล้วก็อย่างเมื่อกี้เนี่ยของ xtb เนี่ย 20-30 US ดอลลาร์ต่อหลอตมันครึ่งหนึ่งเลยใช่ไหมครับ ก็เลยExness นี่แม่งอยู่ตรงกลางว่ะ แล้วก็เนี่ยคือแพลตฟอร์มการเทรดของเขาเนาะ ก็ใช้งานง่ายๆนะ อย่างไอตัว auto quote เนี่ย เราจะออกหลายๆออเดอร์นะ ซ้ำๆกันเนี่ยมันง่ายเลยนะ มันไม่เหมือน mt4 mt5 MetaTrader อะไรประมาณนี้ที่ว่าแบบเวลาเราจะออกออเดอร์ซ้ำๆกันเนี่ย มันยากอะนะนี่เดี๋ยวผมออกให้ดูนะปุ๊บเนี่ยเราสามารถกดรัวๆได้เลย กดไปกี่ออเดอร์เนี่ย เยอะใช่ไหมเนี่ย เห็นไหม แล้วก็ทุกอันเนี่ยมันตั้ง take profit กับ stop loss ที่จุดเดียวกันหมดเลยนะมันก็เป็นเรื่องง่ายนะ แล้วแอปมือถือของเขาก็ดีด้วยนะ ผมแนะนำนะ ถ้าไม่มีอะไรทำอ่ะ หรือว่าอยากได้โบรกที่แบบว่า เฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะอะไรเงี้ย ก็ลองโหลดแอปเข้ามาเล่นดู เพราะว่า โอ้ยนี่แม่งจะ20 นาทีแล้วอ่ะคลิปนี้ ไม่ยาวดีกว่านะ แต่ว่า ลองดูแล้วกันนะ ผมส่วนตัวแล้ว ผมเลือกใช้ของเขาเลย เพราะว่าแอปมือถือนี่แหละเนาะ อันนั้นไม่ใช่มือถือแอปเป็น iPad แต่ iPad นี่ก็มีบั๊กนิดหน่อยนะ ก็มีบั๊กกวนใจนิดหน่อย แต่ว่าไม่ได้มีปัญหากับการเทรดก็เลย โอเคใช้ เนาะ ก็สรุปว่า ถ้าคนไม่มีตังค์อะ Exness อะดี เพราะว่า มันมีบัญชีเซ็นให้ด้วย แต่บัญชีเซ็นนี่จะมี จุดบกพร่องอย่างหนึ่ง คือมันบัญชีเซ็นนี่มันเป็น mt4 mt4 เนี่ยไม่สามารถใช้กับแอป Exness ได้นะครับ ก็เลยเป็นปัญหา แต่ว่าถ้ามีตังค์สักหน่อย นะ สักแบบเป็นพันเหรียญเป็นแสนนะหลักแสนเนี่ย น่าใช้ xtb ดีกว่านะ แล้วก็ถ้าเทรดเก่งๆเนี่ย xtb ดีกว่า เพราะฟีเจอร์อย่างที่ผมแนะนำไป ถึงว่ามันจะไม่เก่งเหมือน cTrader นะ แต่ผมรู้สึกว่า กราฟมันโหลดเร็วนะ โหลดเร็วกว่า cTrader เยอะเลย แล้ว มันมีฟีเจอร์อะไรให้เล่นเยอะเนี่ย อย่างเงี้ย คุณจะสลับ อะไรดูอะไรมันง่ายหมดเลย แต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่คลิปสอนนะ ผมก็เลย จะไม่ทำให้ดูแล้วกันนะ แต่เนี่ยกดให้ดูว่ามันง่ายนะ แล้วก็ เขามี Market Analysis อะไรประมาณนี้ด้วย Education นี่ไม่มีอะไรหรอก เขาไม่ได้ทำนานแล้ว มี ปฏิทินเศรษฐกิจ ในตัวด้วย แล้วก็มีข่าวในตัวด้วย แต่ข่าวไม่ละเอียดเท่าของ Exness นะ Exness แม่งมี Signal ให้ด้วย <laughs> เป็นของ Trading Central ครับ FX Street เนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ลองไปเล่นดูกันแล้วกันนะครับ แต่ว่า ถ้าไม่มีตังค์อ่ะ ไม่ค่อยมีตังค์อ่ะ Exness ดีกว่า แต่ถ้ามีตังค์แล้วก็เทรดเก่งเนี่ย แนะนำมา xtb ครับ แล้วก็เขาก็จะมีคนสอนด้วย คนสอนก็เป็น bravo trade academy นะครับ ลองไป search ดูเนาะ ส่วนของ Exness เนี่ย ผมไม่เคยเจอ IB หรือว่า คนที่ทำ refer ที่เก่งๆอ่ะ ก็มาเขาก็มีอ่ะมีแต่ว่าผมว่า เขาสอนเทรดเฉยๆนะอะไรประมาณนี้ ก็มีอะไรวะ ครูแบงค์สอนเทรดนะครับ แม่บ้านเทรด forex นะครับลองไป search ดูนะครับสำหรับคนที่ใช้ Exness ผมตอนนี้ผมยัง ไม่เก่งนะไม่แนะนำใครนะครับโอเค นี่ก็ มาให้ดูว่าถ้าเกิดว่าMetaTrader เนี่ย หายไปจากโลกเนี่ยเราจะใช้อะไรประมาณนี้มันก็จะมีประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ